ครับก็สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เขียวพากินพาม่วนกับสีพามาเวิง ย่างหมู หรือหมูหันล่ะครับ ครับก็มาเวิงเนาะครับเนาะ กำลังลง ย่างไฟใหม่ๆอยู่ครับ หัวตะข้างไว้ครับหมูใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย ครับ ครับใกล้สิสุกแล้วพี่น้องวันโอ้ย กำลังสิกรอบหนังเบื้องหนัง กำลังสิกรอบ เป็นใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับกำลังย่าง อาการย่างอยู่ครับลูกๆหลานๆครับ นี่ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง
ป้าว่าท่านเลี้ยงท่านเลี้ยงอยู่
เออ เออใกล้สิสุกแล้วล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์น่ะเขียวมันคืองามแต่เขียว
สิสุกแล้ว
รอเดียแท้
โอ้ยกำลังเอาข้างหลังใส่อยู่ ลูกๆหลานๆย่างกินสงกรานต์ ครับพี่น้อง หมูย่างหรือหมูหันนั่นล่ะใกล้สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว สิพามาเบิ่งครับ หามันพี่น้องโอ้ สุกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวทางหลังครับ ใกล้ได้กินแล้วครับมามาพี่น้องมามากินน้ำกันเด้อ ทวนอายทวนทวนหอม ครับ
หอม
สุกแล้วครับพี่น้องวันนี้
อันนี้มันหอมหมูไหม
เบิ่งครับเบิ่ง
หอมเนี่ยมัน
ขันถ้าขันถ้าสีเหลืองมันสิหอม
ซึ่งนี่คือตามธรรมชาติครับ หนังกรอบครับพี่น้อง
ใช่
ดีดมันก็ได้ พี่น้องเอ้ยฟังเสียงเด้อบัด มามามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับก็ได้เวลากินแล้วล่ะครับมาเด้อพี่น้องวันศุกร์แล้ววัน
เวลากินยังไง
ปาน
เวลาฉันฉันฉันตัว
เวลากินเวลาฉันตอนนี้เพิ่นครับ ลูกๆหลานๆ
อันนี้อัน
กำลังนั่นมาหยุดสงกรานต์ครับ
เจ้าของกับข้าแต่กินเบียร์เมาแต่เหล้าเฮ็ดหยังก็บ่เป็นบัดนี้
สงกรานต์ก็เลยซื้อหมูมานั่นครับเนี่ย
เอาเกียร์มึงเบิ่งเอาเด้อมึงได้บ่เป็นนี่มึงเบิ่งให้มันสอนวิธีการใส่เกียง
ครับลูกๆหลานๆครับ มาพี่น้องมา เบิ่งแหน่
ให้มันหัวเร็วหัวดี
น่ากินครับครับ ซี้นหมู หมูย่างครับผม
ใจเอาไว้น้อยนี่เนาะ
ครับ เป็นได้กินแท้ๆครับครับกะ
พวกนึงหันว่ามาบ้านมันขึ้นรถก่อนตัว
คลิปนี้กะขอฝากในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับช่องพ่อใหญ่เขียวพากินพาม่วนครับกะ สวัสดีครับ
ถ้าบ่ถ้าว่าเรียนกันยาก
สมควรแก่เวลาหรอครับพี่น้องครับเนี่ยมา มากินน้ำกันครับเนี่ยกำลังสิหามไปครับ กำลังสิไปแล้วเด้อครับวันนี้ หมูใหญ่ครับพี่น้อง อู้มามามา
มันหมู หอมเดี๋ยวว่า
เอาไปเลยเอาไปเตียงพุ่นละฮะ
กินข้าวนี่เด้อ
หมูมาครับพี่น้องเอ้ยได้หามเอา เอาเอา มามาเด้อพี่น้องวันมากินน้ำกันครับ โอ้ยแล้วแล้ววันนี้มามาคนบ้าน มามามากินน้ำกัน นี่ไอ้ซี่เบิ่ง จักสิเป็นจังได
แต่ขวกๆเลยพี่น้อย
หนังครับ เป่าวันนั่นล่ะ เอา โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อวันมา
อะไรวะยังเมื่อยกินว่าไงนะ
โอ้ มีผู้ร้องอยู่บ่ครับเนี่ย
ไงหมูตัวยังไง
มีผู้ร้องอยู่บ่
น้ำจิ้มแซ่บๆนี่รสเด็ด
หนังครับนะ
เอาไหมเอาไหมเอา
เอาไหม น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอาเก็บลงไปครับมามาพี่น้องมาเด้อบัดนี้ครับหมูย่างครับ มา
ดังกวักเลยนะ
เอา เอาน้ำนี่ใส่น้ำ
มา ครับ นี่ซี่เมืองครับนี่น้ำจิ้มครับมาเด้อบัดนี้ครับมา
เกี่ยววัดี
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนน้ำมันเยิ่ม ออกมาเอา